แม่เขายืนอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
ไปเล่นอย่างนั้นอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
ไปเล่นอย่างนั้นเขาต้องขายของขายข้าว
รู้ เออ
อ้าว ทำอะไรอ่ะ
ว่าแล้วต้องโดน
ถือซะว่าเล่นน้ำสงกรานต์เราไม่ได้เล่นกันมานานแล้วยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ใช่ เอางี้เอางี้ทีมงานมีสักขันไหมให้ขมาแม่อีกรอบ
เนาะ
เมื่อกี้ของมาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นการละเล่นกันเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวน้องก็มีงานต่อด้วย
สดชื่นนี่ดีแล้ว เอาให้หมด เดี๋ยวมันตกมาถึงนี่
ใช่
โอเคเสร็จประมาณนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าสดชื่นมากกว่านี้
การละเล่นบ้างนิดหน่อย
การละเล่นบ้างนิดหน่อยมันเป็น
เอาฮา
ความน่ารัก
น่ารักครับตัว
ความน่ารักเห็นเขาหยอกล้อรู้สึกไงบ้าง
ก็ตกใจเมื่อกี้
เอาอีกแล้ว
ฮะ
ถามความรู้สึกแล้ว
ตกใจมันสาดน้ำไปอ่ะ
แม้สาดน้ำไปแล้วผลักมาเลยนี่นี่เลยอ่ะพี่ปอมบอกหน่อย
ก็ถือซะว่าวันนี้นะครับเป็นคลิปที่ เรามาขอขมาลาโทษคุณพ่อคุณแม่นะครับยังไงคนท่านผู้ชมเด็กๆทางบ้าน
ครับ
ครับ
ครับผม
ดูอยู่ก็เดินทางกลับบ้านไปหาพ่อแม่ได้หรือใครอยู่กับพ่อแม่ก็น้ำสักหนึ่งขันล้างเท้าพ่อแม่หรือว่าขอขมาอะไรก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวหนึ่งวัน
ครับ
เดือนเมษา
ใช่ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับเดินทางที่ไหนก็ ระมัดระวังด้วยเพราะว่าการปลอดภัยมันสำคัญมาก
เป็นกรลิเกหนึ่งกร
อวยพรสงกรานต์
อวยพร
แบบสด
นี่เนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าร้องลิเกเนี่ยคนจะไม่ไปดูฮะตามไปดูที่ชัยนาท
อ๋อ
โอเค
น้องไรอันสักท่อนหนึ่ง
ทำอะไร
ติดล้อวิชาหัวใจ
แต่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 
เฮ้ยอย่าไปรู้เยอะตลกหาห้ามรู้
อ๋อ
สงสาร
เยอะ
โดนไปแล้วโอเคโอเคโอเคก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมใครเดินทางมาไหนให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดครับผมเอาความสุขมาฝากกันนะครับ
นะลูก ครับเมษาปีนี้ครับเราก็มีความสุขวันนี้ถือว่า เต็มแม็กเลยกลับบ้านพี่ฟอง
ครับ
ครับแต่ครั้งหน้า
ครั้งหน้าก็ยังอยู่ที่นี่เดี๋ยวเรามากินข้าวแกงกันมาดูฝีมือแม่พี่ว่าอร่อยแค่ไหนแต่ว่านี่ต้องบอกนี่เดือนเมษา
ได้ผม
ประชาสัมพันธ์งานนิดหนึ่งวันที่16เรามีเล่นคอนเสิร์ตที่
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยาม
RSF ครับเจอกันได้ที่ไอคอนสยาม วันที่ 16 เมษายนนี้ครับสงกรานต์
ไปเล่นน้ำด้วยกัน
เล่นน้ำด้วยกันที่สยาม
ครับ แล้วไปเจอกับ RSF ครับ
ครับเดี๋ยวก่อนที่จะจบไปกับยุ้งข้าวเพลินให้